มาค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ พี่จะมาพูดมาแบ่งปันให้ทุกคนฟัง วันนี้นะคะ แม่นะคะ นอนไม่หลับก็กินยานอนหลับ กินมากๆ หัวสมองก็เบลอนะคะ หยิบนั่นหยิบนี่ก็หยิบผิดนะคะ เรากำลังจะมาบอกคุณว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆ เราไม่สามารถ ทำแทนคุณได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นสามี เป็นลูกนะคะ คนที่ จะทำให้ตัวคุณร่าเริงเบิกบาน ทำให้ตัวคุณพ้นทุกข์ได้ก็ตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้บอกแล้วว่าให้คุณเปิดธรรมะฟัง เราบอกแล้วให้คุณปล่อยวาง แต่คุณทำไม่ได้ เราก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงสอนคุณเสมอว่า เปรียบเทียบกับการกินข้าว คุณบอกว่าคุณหิว แต่คุณไม่ตักข้าวใส่ปาก คุณจะหายหิวไหม ถูกไหม แล้วคุณจะมีแรงไหม ถ้าคุณไม่ได้กินข้าว คุณรู้สึกว่าคุณเศร้าโศกเสียใจ แต่คุณไม่วาง คุณก็ยังถือความเศร้าความโศกไว้เพื่ออะไรคะ ถูกไหม พระสอนมันคือเรื่องจริงเลยนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ว่าใครคนนั้นจะเป็นใคร จงจำไว้ว่าคุณเป็นคนทำตัวเองทั้งหมด ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ คุณเป็นคนที่จะเลือกเอาสุขหรือเอาทุกข์ จริงไหม วันนี้พี่มาพูดให้คุณฟัง เพราะพี่ <laughs> ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง แต่พี่ได้แต่นึกอย่างเดียวว่า เฮ้ย ธรรมะมันคือธรรมชาติจริงๆ เราไม่สามารถช่วยอะไรท่านได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะคะ วันนี้มาสอนคุณเพื่อให้คุณคนที่กำลังจะมีความทุกข์ หรือ คุณรู้ไหมว่าคุณทุกข์แล้ว คุณจะพ้นทุกข์ยังไงนะคะ นั่งสมาธิ สวดมนต์นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นย่อมดีเสมอ มันเกิดมาเพราะทั้งหมดมันเป็นกรรมของอดีตชาติที่คุณได้ทำ แค่คุณรับรู้แล้วคุณก็ปฏิบัติตัวณปัจจุบันให้ดีเพื่อส่งผลถึงอนาคตแค่นี้เองนะคะ ชีวิตไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ โอเคนะคะ มาคลิปสั้นๆ ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่อย่างที่พี่พูดนะคะ ลองไปทำดู อย่าทำร้ายตัวเองนะคะ เออ อย่าเอาความสุขทิ้งไปแล้วเก็บความทุกข์ไว้เพื่ออะไรนะคะ โอเคเนาะ ไปแล้วจ้ะ